สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ EMP Game Casting นะครับผม และผม EMP Xcrosz ครับนะเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Minecraft นั่นเองนะครับ โดยในการเล่นครั้งนี้จะเป็นการเล่นแบบซีรีส์ทั้งหมด สิบ คลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ ขอตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า Minecraft Xcrosz Life Story นะครับผม Minecraft Xcrosz Life Story ก็คือชีวิตของ Xcrosz ใน Minecraft นะครับผมก็จะทำกันทั้งหมด สิบ วิดีโอด้วยกันนะครับวิดีโอละไม่เกิน สิบแปด นาทีนะครับขอกำหนดไว้ที่ไม่เกิน สิบแปด นาที แล้วก็นะก็เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สิบ วิดีโอนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะกินเวลาการพูดไปประมาณ หนึ่ง นาทีเนาะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับโอเค Single Player Create New World ขอตั้งชื่อว่า Xcrosz Life Story นะครับ game mode ก็คือ Survival แล้วก็ Create New World กันเลยนะครับตอนแรก cast ไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ลืมเสียบไมค์แทบเศร้าอ่ะคือเศร้าเลยอ่ะนะครับพูดบ่นมาตั้งนานคนเดียวลืมเสียบไมค์โอเคไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันใหม่ได้นะครับนะกำลัง generating world โอ้โหที่ไหนเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะอยู่ในเขตป่าดิบชื้นนะครับเริ่มจับเวลาในการแคสนะครับผมผมต้องจับเวลาไว้นะครับโอ้โหอ่ามีแหล่งน้ำมีสัตว์เจอแพะแล้วไปเอาแพะก่อนเลยครับเอ้ยแกะ <laughs> คือแพะแกะครับขนแกะนะครับอู้เจ็บต้องไปเอาขนแกะมาไว้ทำเตียงนอนนั่นเองนะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆไกลๆนะฮะโอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอเคแกะจ้าแบะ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 แกะเอื้อตายซะ yeah ได้ขนแกะมาแล้วนะครับแอะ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 ตายตายซะโอ้ต้องดำน้ำลงไปเก็บด้วยช่างลำบากอะไรเช่นนี้นะครับโอเคขึ้นไปก่อนรู้สึกว่าแถวนี้ก็โชคดีที่มีแพะนะครับแล้วก็วัวอีกประมาณจำนวนหนึ่งนะครับแถวนี้แพะเยอะพอสมควรแล้วก็อยู่ใกล้ดันเจียนอีกต่างหากใช่ปะเมื่อกี้เห็นเป็นเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจก่อนมันใช่ดันเจียนหรือเปล่าประเด็นคือเราจะสร้างบ้านตรงไหนและแถวนี้มีไม้ให้ใช้ไหมไม้ก็น่าจะเยอะพอสมควรแต่คงไม่เท่าฝั่งนู้นนะครับเราย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับอันนี้เรามาเอาขนแพะเฉยๆเนาะอืม นะครับ มีแหล่งน้ำโอ้มีฐานให้ใช้โอ้โหแหลมครับ generate มารอบนี้คุ้มครับคุ้มมากโอเคเราจะอยู่กันโซนนี้แหละนะครับโซนโซนแถวๆนี้ นะเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์เนินนี้ออกไป นะครับ อืมต้นไม้ใช่ เอาต้นไม้ก่อนต้นไม้ออกก่อน มีเวลาสิบแปดนาทีในการ cast คลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ได้มากที่สุดว่าเออเราจะเคลียร์อะไรเสร็จอะไรประมาณนั้น ตีไม้ก่อนก่อนอื่นต้องมีไม้ครับแน่นอนครับเล่น Minecraft ต้องมีไม้ นะไม่งั้นคุณจะอยู่ลำบาก ทำบ้านเล็กๆไม่ต้องอะไรมากมายนะครับบ้านแคบๆเล็กๆพอผมก็เดี๋ยวค่อยมีไม้มีอะไรไว้ต่อเติมบ้านก็ค่อยว่ากันนะครับ มีพวก อ่ะตีต้นไม้ออกไปจะได้ไม่เกะกะนะครับ แต่ได้ข่าวว่าช่วงหลังๆนี้ใบไม้เริ่มจะหายเองนะครับเพราะว่าอาจจะมีการอัปเดตอะไรประมาณนั้น ใบไม้เริ่มหายไปเองตกลงมาเป็นพวกผลพวกเนี้ยนะครับ นะปล่อยไป มีอันนี้ไหม seed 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 กำลังหา seed อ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 า seed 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 อาได้หนึ่งอันแล้ว seed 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 อา seed อาได้มาแค่อันเดียวอีกอ่าสองอันสองอันก็โอเคสามอันเย้ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่มีไม้แล้วก็ต้องทำเป็น wooden plank พอได้ wooden plank ก็ทำการ craft เป็น craft table นั่นเอง นะครับ อืมก็ตั้ง craft table ไว้ตรงนี้เลย นะครับแล้วก็ ทำเป็นขวานก่อน อันนึงทำเป็นขวาน อันนึงทำเป็น shovel เฮ้ย ที่ขุดดิน shovel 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 นะฮะ shovel ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ ไปตัดไม้เพิ่มไม้ไม่พอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรับประกันได้ นี่ นี่ นี่อืม โอเค ไม้พวกนี้ก็นะ นี่ไงเราได้ผล เราจะเอาไปคราฟทำเป็นบ้านนั่นเองนะครับ ไม้คนละชนิดกันนี่ว่า ได้ไม้เยอะขึ้นปะต่างอะไรจากไม้ธรรมดาปะต่างอะไรจากวูดธรรมดาไหมแต่มันก็ชื่อว่าวูดเหมือนกันนี่ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ใบไม้นี้ก็ปล่อยไปนะครับ เราค่อยไปหาทำเลปลูกกันใหม่ จะลองดูมันเป็นบูธคนละชนิดกันอันนี้ได้เท่าไหร่สี่อันก็ได้สี่อันเหมือนเดิมนี่หว่าแต่ว่าเออเป็นวูเออเป็นไม้คนละชนิดกันนะครับ อ่า นี่แหละแลม ทำบ้านเหรอเอา เอาเราจะหันหน้าไปทางไหนดีหันหน้าไปทางนี้ดีปะทางนี้ก็สวยทางนี้ก็โอเคแต่ทางนี้ดีกว่า นะครับ ทางไหนทิศเหนือ นี่เราอยู่ทิศไหนเนี่ย ไม่รู้ธงรู้ทิศเลย แต่ทางนี้สวยกว่าทางนี้ก็สวยทางนี้ก็สวยแต่ทางนี้สวยกว่าทางนี้เห็นผานะครับเอาหันหน้าบ้านออกทางนู้นดีกว่าเนาะ โอเค ปึ๊บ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 บ้านแคบๆครับ บางคนเดี๋ยวเขาบอกแคบเกินพี่แคบเกินแคบเกินไป นะครับ แค่นี้อยู่แค่นี้ นะครับ แค่นี้แหละจริงๆผมอยู่แค่นี้จริงๆนะครับผมเป็นคนชอบบ้านแคบๆครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยต่อเติมชั้นสองชั้นสามเรื่อยๆนะครับมีหลายๆชั้นไปค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อเติมไงอันนี้เราประหยัดไม้ไว้ก็ดีนะครับ ใช้ไม้ได้เท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อน อืม ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอเคมีไม้แล้ว ได้บ้านแล้ว เราไปเอา wooden plank ไอ้ไม่ใช่ ไปเอาโต๊ะคราฟมาก่อนนะครับตั้งไว้ในบ้าน ประดับเป็นสง่าหลังจากนั้นก็ ตั้งโครงบ้านเลยดีกว่าควรมีประตูไหมใช่ ประตูประตูยังยังยังไม่ต้องก็ได้ ตั้งโครงบ้าน โอ้โหหมดเร็วมาก อ่าเวรกรรมเกินมาอันหนึ่งตัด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  Here it is นะครับเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้มาเพิ่มกัน ไม้คนละสีสวยเหลือเกิน แค่มีเป็นที่กำบังได้ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ตัดไม้ออกไป โอ้อยู่ข้างบนอีกนี่หว่า ต่อดินขึ้นไปดินมีเยอะตั้งสิบแปดอันนะ นี่ครับ อ่า นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้หกนาทีแล้ว โอเคลงลง โอเคมีไม้มาเพิ่มนะครับได้ทั้งหมด wooden plank ทั้งหมดสามสิบสองชิ้นก็น่าจะปิดหลังคาได้มั้ง นะครับ เฮ้ยไม่พอหรอกปิดหลังคา พอเปล่าวะ คาประตูกันแล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับ Door yes wood wooden door นะ อ่า ชึบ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  ปิดเรียบร้อยนะครับ อืม ต่อหลังคาก่อน หลังคาควรจะสูงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงไม่งั้นจะรู้สึกว่าคุณอึดอัดเกินไปนะครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราต่อขอบขอบก่อนเนาะปีนขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปเลย นี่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  ปึ๊บ ปึ๊บคอมผมไม่ค่อยดีนะครับ กระตุกกระตุกเป็นช่วงๆนะครับ ปึ๊บ อ๋อ เอาดินออกกัน เราจะเราจะไปทำการขุดทรายทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ในการมาทำกระจกนะครับผม ลุย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้ย น้ำหนักมาก แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครบนะครับ สำรองหนึ่งอัน เราก็จะทำการตัดไม้มาเพิ่ม เราจะไปทำการ เอ่อ เอาไปทำ pickaxe นะครับ ซึ่ง pickaxe เนี่ย ก็จะเอาไปขุดถ่าน แล้วก็ขุดหินด้วยนั่นเอง เอาไปทำเตียงด้วยไม้ ไม้นี่มีประโยชน์สารพัดครับ นะฮะ เอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย ทั้งอุปกรณ์ยัน ยันรถถังเรือรบอะไรก็ว่ากันไป รถถังไม่มีครับพูดเล่น เรือรบก็ไม่มีนะ <laughs> ปลูกต้นไม้ทดแทน มีต้องหกอัน อ๋อ รักธรรมชาติ yes นะครับ แล้วก็ทำการคราฟไม้ออกมา ปึ๊บ ทำเป็นด้ามจับ เอา stick มา ได้ stick แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะย้อนกลับไปจุดที่เราผ่านมาที่ผมบอกว่าถ่านเยอะๆใช่ไหม เราจะไปเอาถ่านกันครับ เอาถ่านนะครับ yes เอานี่ไปด้วย โต๊ะครับ พกติดตัวไปหน่อย yes ไป แต่ตรงพวกภูเขาอะไรตรงนู้นนะครับ เนี่ย พวกภูเขาภูเขานู้นฝั่งนี้จะมีพวกถ่านติดอยู่ขอบๆเยอะนะฮะ แต่เราขี้เกียจเดินไปไกลครับ เราจะย้อนกลับไปทางเดิมที่เราเคยเดินผ่านมานะครับ หมูน้อย เนี่ย แถวนี้สัตว์ก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรเยอะนะครับ วัวน้อย วัวน้อยคอยรัก เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ที่เราเดินผ่านมา เออ เอื้อ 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 โอ้ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว งานเข้า อยู่ตรงไหนวะ ที่เราเดินผ่านมา เดี๋ยวลองลองเดินหาก่อน ใช่ไหม จำได้ใช่ป่ะที่เราเดินผ่านมา ตอนแรกอะแบบเราเห็นแบบของเยอะแยะเลยอะ ลองย้อนกลับไปก่อนดิ ตรงนี้ป่ะวะ เฮ้ย เราเดินออกมาไกลจากบ้านแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เสียงซอมบี้ no No โอเคไม่เป็นไร หาไม่เจอไม่เป็นไรครับ วิ่งย้อนกลับไปที่บ้านก่อน โอ้เราเสียเวลามากเลยเนี่ย วิ่งกลับบ้านกัน ฮึบฮึบ กลับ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 ทางนี้กลับทางนี้กลับทางนี้ พระพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ไม่มีไฟด้วย เดี๋ยวรีบนอนดีกว่านะครับ เฮ้ย ตัดหญ้าไปก่อน เอาไปปลูกนู่นปลูกนี่นั่นโน่น เฮด yes แบะแบะแบะ โอเค ความหิวเริ่มเข้าครอบงำ สงสัยจะต้องเอาเนื้อวัวมากินแบบสดๆแล้วล่ะมั้งเนี่ย ไม่มีทงไม่มีทานเลย ยกเว้นเราจะขุดเข้าไป ยกเว้นเราจะเดินไปนู่นอ่ะ พวกผาพวกเขาตรงนู้นอ่ะ ที่มีเยอะๆอ่ะ เสียงซอมบี้น่ากลัวจริงๆ ทำไมซอมบี้ไม่กินพวกสัตว์อ่ะ ทำไมพวกนายจะต้องมาทำร้ายเราด้วยอ่ะ นิสัยไม่ดีเลยนะ ตั้งต้นไม้ไว้นะครับ มา ทำเตียงเลยดีกว่าโอ้ซอมบี้อยู่ไกลๆริบๆริ้วๆนั่นนะครับทำเตียงทำเตียงอ่านี่ คราฟเตียงกี่นาทีแล้วเนี่ย สิบเอ็ดนาทีแล้ว นะครับ เตียงนอนปึ๊บ ฝันดีพวก เจอกัน พรุ่งนี้เช้า เย้ ท้องฟ้าสดใส ไปลุยกันต่อ โอ้ ซอมบี้โดนโดนไฟเผา เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการบุกไปนู่นนะครับ ไปหาถ่านมาใช้กัน พร้อมกับหินนะครับ เผื่อเจอแร่ดีๆด้วย นะครับ โอ้ ต้นไม้ นี่เราได้ต้นไม้อะไรมาเนี่ย ปลูก yes yes มีของติดตัวเต็มเลย เฮ้ย แอปเปิลกินแก้หิวก่อนได้นี่หว่า เอาทราย น้องทราย น้องทราย yes นั่นไง เห็นถ่านเลย โอ้โห นี่มันรังหมูชัดๆ โอ้ ตรงนี้โคตรน่าสร้างบ้านอ่ะ จริงๆ เนี่ย โอ้โห น่าจะขยับมาตรงนี้อีกหน่อยว่ะ เฮ้ย มีกระดูก โอ้โห แหลมครับ skeleton ตายแล้วมีกระดูกให้ใช้ หมู ต้องรอกลับบ้านให้ได้นะครับ ตรงนี้รังหมูชัดๆนะครับ เดี๋ยวทำฟาร์มก่อนค่อยว่ากัน นะครับ วันนี้กี่นาทีแล้ว สิบสามนาที นะครับ ได้ถ่านมาใช้แล้ว ตีถ่านไปเรื่อยๆครับ แล้วเราต้องเอาหินไปใช้อีกนะ หินเนี่ยจำเป็นมากสำหรับเรื่องอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าหินเนี่ยค่อนข้างจะทนทานกว่าไม้ นะครับ ก็เอาไปใช้พังๆจนกว่าเราจะเจอพวกเหล็ก พวกแร่ diamond พวก gold พวกอะไรก็ว่าไปนะครับ มีหลายชนิดหลากหลาย แล้วแต่เราจะเลือกเอาไปใช้นะผม แล้วแต่ดวงด้วยแหละ ไม่ใช่เลือก ไม่ใช่เราจะเลือกเอาไปใช้ มันแล้วแต่ดวงนะครับ ว่าเราจะเจออะไร นะครับ เอาหินไปซัก เอาหินไปเยอะเลย ครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  แล้วก็ โอเคนะครับโต๊ะครับเก็บไว้ในกระเป๋า ฮึบขุดหิน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาไปเท่าที่เอาไปได้นะครับเราจะขุดเข้าไปข้างในเรื่อยๆ นะครับ ถ่านเราก็ได้มาพอสมควรละสามารถเผาอุปกรณ์ได้ละ เผื่อพุกเจอเอ่อเผื่อฟุกเจอเหล็กไงใช่ เออ กี่อันแล้วเนี่ยยี่สิบสามแล้ว ยี่สิบสามแล้วเจอถ่านอีกโอ้โหแหลมครับโชคดีจริงๆนะครับมีถ่านใช้กันละ สามารถเอาไปทำพวกทอชได้ด้วยนะครับให้แสงสว่างในตอนกลางคืนนั่นเองตอนลงดันเจียนอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ไปต่อ เอื้อ เอาเนื้อหมูมาประทานชีวิตสักอันดิ ไปไหนเล่ามานี่ ไปไหน อะไรอ่ะไม่ drop เลย no เดี๋ยวหมู หมูน้อยเดี๋ยวพี่จะกลับมานะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะกลับมาแต่ตรงนี้น่าสร้างบ้านจริงเราย้ายมาทำตรงนี้ดีวะ ไม่อ่ะไม่ดีอ่ะ นะ แหมเดินบ้างก็ดีเนาะเอ้ยหมูมาสปินไลท์ลาวอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ สิบห้านาทีแล้วเหลืออีกสามนาที รีบเผากระจกกันเถอะพี่น้อง ขวานเหลืออีกนิดนึง นะครับวางโต๊ะคราฟไว้ yes นะครับ คราฟเตา เมื่อมีเตาแล้วก็ให้ทำการเผากระจกครับ วางไว้สักสามสี่ห้าอันสำรองไว้นะครับแล้วก็โอ้ยไม้ยังมีนี่หว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำทอชสักหน่อยสักแปดอันก็โอเค นะครับแปด หนึ่งสองสามสี่สี่พอปึ๊บ ไม้ที่เหลือเอาไปใช้แบบพวกเป็นอุปกรณ์ได้นะครับเราก็จะทำการคราฟขวาน เอามาแทนขวานไม้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอามาทำ pickaxe เอ้ยไม่เอาทำดาบก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะครับ เหลือ torch เหลือก้าน stick อีกอันหนึ่งปึ๊บมาทำเป็นสิบหก ยี่สิบอันน่ะเป็นไง แรมครับ ปักไว้นะครับ ปักไว้หน้าบ้านนะครับนี่ปักไว้แถวๆนี้การซอมบงซอมบี้เกิดข้างๆบ้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ นี่ เหลือไว้สักสิบอันเอาไว้แบบพวกเข้าไปในถ้ำลึกๆลง dungeon อะไรประมาณนี้ นะครับ ว่าเวลาเราลงขุดลงพื้นหรือลง dungeon ทีเนี่ยเราน่าจะได้ของมาเยอะพอสมควร นะครับทำตู้เก็บของก่อนใช่แล้ว ปึ๊บ chest นั่นเองนะครับ ทำเป็นสองอันไปเลยดีปะวะเออ ไหนๆก็เหลือแล้วทำสองอันไปเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บอืมก็เอาพวกเออต้นไม้ไปเก็บก่อนอุปกรณ์พวกนี้จะพังละไปโยนน้ำทิ้งก่อนทิ้งขวานลงแม่น้ำ เย้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโยนอะไรลงไป torch โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบเสีย torch ฟรีๆแล้วไงล่ะ wooden pickaxe ก็ยังใช้ได้ไปขวานไป นี่กี่นาทีเนี่ยสิบเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันคลิปหน้าดีไหม นะครับ ขอตัดไม้ไปเผื่อก่อน อ่า yes อ่า yes อ่า yes yes โอเคนะครับไม้เดี๋ยวค่อยปลูกเพิ่ม yes yes oh yes oh yeah oh yeah หืมต้องปีนขึ้นไปอีก ครับ ต้องปีนขึ้นไปอีกเหรอเนี่ย โอ้ no โอ้โห สูงจริง สูงจริงอะไรจริง เฮ้ย แต่เรามีผงกระดูกเราสามารถไปปลูกต้นไม้ได้นี่หว่า เดี๋ยวมาต่อกัน part สองครับกำลังมันเลย บ๊ายบาย เจอกัน part ที่สองครับ สวัสดีครับ